เด็กหนุ่มใช้ปืนไรเฟิลยิงรถบัส กระสุนได้ไปโดนหัวไหล่ของหญิงสาว เมื่อไมค์เห็นว่าแฟนของเขาถูกยิง เขารีบตะโกนบอกคนขับให้ขับไปที่โรงพยาบาล แต่มันต้องใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมงกว่าจะขับไปถึง ช่วยไม่ได้คนขับจึงตัดสินใจพาไปที่บ้านเขาเอง ไมค์โกรธจัดพร้อมกับโทรหาสถานทูต และไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึง ในที่สุดเธอก็ถูกช่วยไว้ได้ทันเวลา ผ่านไปไม่นานข่าวเริ่มรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และตำรวจได้ไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ จนกระทั่งได้ไปเจอกระสุน เจ็ดจุดเก้าสอง คาลิเบอร์เข้า พวกเขาออกค้นหาแถวแถวหมู่บ้านจนพบชายเจ้าของปืน แต่เขาบอกว่าเขาขายไรเฟิลให้กับอดัมไปนานแล้ว ระหว่างทางไปบ้านอดัม พวกเขาเจอเด็กสองคนที่เป็นคนก่อเหตุ เมื่อตำรวจถามว่าบ้านอดัมอยู่แถวไหนเด็กน้อยโกหกเขาทันที เมื่อตำรวจขับไปเขารีบวิ่งกลับบ้านและเล่าความจริงให้พ่อฟัง พ่อดุและตีเขาทันทีพร้อมกับพาพวกเขาหนี แต่แล้วตำรวจมาเจอเข้า และพวกเขาเปิดฉากยิงกัน ทว่าพี่ชายคนโตถูกยิงจนล้มลงไป น้องชายจึงยิงสวนไปและพ่อรีบวิ่งไปห้ามเขา จนสุดท้ายพี่ชายคนโตโดนยิงอีกรอบและสิ้นใจทันที เมื่อพวกเขายอมมอบตัวตำรวจก็ถึงกับอึ้ง เพราะไม่คิดว่าคนที่ก่อเหตุร้ายแรงจะเป็นเพียงเด็กที่ดูใสซื่อ